ใช้ระบบ KULAM นะครับ อันนี้เป็นข้อมูลใน เดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเวลาที่ท่านดูอยู่ตอนนี้นะครับ ซึ่ง KULAM เป็นระบบการสอบออนไลน์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ ที่ไปซื้อซอฟต์แวร์แล้วก็ปรับมาใช้กับของเราเองนะครับ ซึ่ง จะมีลิงก์เข้าสำหรับนิสิตกับอาจารย์ไม่เหมือนกันนะครับ ของอาจารย์จะเป็นลิงก์ยาวหน่อยนะครับ จะมีคำว่า Teacher Management อยู่ด้านหลังนะครับ แล้วก็ของของนิสิตเนี่ยสามารถเข้าได้ที่เป็น exam dot k u dot t h ได้เลยนะครับ ซึ่ง ในซีรีส์นี้เราจะเน้นจากมุมมองของอาจารย์เป็นหลักก่อนว่าอาจารย์จะเข้าไปออกข้อสอบจัดชุดข้อสอบนิสิตได้อย่างไรนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยจะต้องทำความคุ้นเคยกับตัว คำศัพท์ต่างๆในระบบ KULAM นะครับ ก็จะมีคำว่า product product เนี่ยแปลว่าวิชานั่นเองนะครับ ก็คือหนึ่งวิชาของเราคือเป็นหนึ่ง product นะครับ เวลาที่เราจะไปจัดการตัวรายวิชา มันจะมีคำสั่งที่เรียกว่า manage product นะครับ แล้วก็ตัวข้อสอบแต่ละข้อครับ ข้อ หนึ่ง ข้อ สอง ข้อ สาม ข้อ สี่นะครับเรียกว่า item นะครับ ก็จะเป็นตัวข้อสอบแต่ละข้อ แล้วก็ ตัวคำว่า test เนี่ยไม่ใช่ข้อสอบแต่ test คือการชุดข้อสอบคือเอา item มาแปะแปะรวมกัน อันนี้จะเรียกว่าเป็น test นะครับ และสุดท้ายจะมีคำว่า schedule ซึ่งก็คือการกำหนดเวลาและผู้เข้าสอบจาก test ก็คือว่าเมื่อเราต้องทำให้เป็นตามลำดับเราต้องสร้าง product ก่อนทำมี item แล้วเอา item มาประกอบกับเป็น test แล้วก็ test มาแปะกับ schedule นะครับเผื่อท่านใดยังนึกภาพไม่ออกนะครับ ก็คือเราต้องออกข้อสอบแต่ละข้อก่อนนะครับ อาจจะออกในโปรแกรมอื่นๆที่เราถนัดคุ้นเคยนะครับ มีข้อสอบแต่ละข้อก่อน แล้วก็เอาไปใส่ไว้ใน items นะครับ แล้วก็เราสามารถใน เมนู test นะครับ test เราสามารถจัดชุดข้อสอบได้โดยการดึง item ที่มีอยู่แล้วเนี่ย ซึ่งเหมาะมากถ้าเกิดอาจารย์มีเป็นคลังข้อสอบของตัวเอง หรือว่าในวิชาของอาจารย์เนี่ยครับ สามารถดึงเข้ามาในชุดได้ เช่นข้อข้อสอบชุดที่หนึ่งอาจจะเอา item หนึ่งกับ item สามมาค่ะ ชุดที่สองเอาสองกับสามมาเพื่อให้นิสิตแต่ละกลุ่มเนี่ยได้ข้อสอบไม่เหมือนกันนะฮะ จะได้ป้องกันการลอกกันได้นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายคือ schedule คือเราต้องทำ test เสร็จแล้ว แล้วจะเอา test แต่ละชุดนะครับไปผูกกับ schedule แล้วก็หมู่เรียนของนิสิต นะครับ ซึ่งข้อดีของตรงนี้ก็คือว่าเราสามารถทำให้ข้อสอบแต่ละชุดไม่เหมือนกัน โดยอาจารย์สามารถจัดการให้แบบอย่างเช่น มีโฟลเดอร์ของข้อสอบบทที่หนึ่งอาจจะมี สิบ ข้อ แล้วอาจารย์ก็สุ่มเลือกได้ว่าจะเอาข้อไหนเข้าไปใน test ชุดไหนนะครับ เช่นเดียวกันก็คือในบทที่ สอง ก็สามารถทำได้เหมือนกันก็คือสามารถสุ่มสลับข้อสอบได้นะครับ แล้วในในตัวแต่ละอันเองในตัว item เองเนี่ยก็สามารถสลับระดับ choice ได้ ถ้าอาจารย์ต้องการหรือไม่สลับก็ได้นะครับ แล้วก็เช่นเดียวกันใน test ถ้าอาจารย์อยากให้มันเรียงบทก็ไม่ต้องสลับ แต่ถ้าเกิดอยากอาจารย์อยากไม่อยากให้มันเรียง อยากให้มันมีการสลับก็สามารถตั้งเวลาให้สลับได้นะครับ เพราะงั้นสามารถทำได้หลายอย่างมาก แต่ว่าอันนี้เป็นภาพรวมให้ให้รู้จักกันก่อนก่อนที่เราจะไป ดูวิธีการทำของแต่ละเมนูนะครับ เพื่อจะได้ไม่สับสนนะครับ